สวัสดีครับ สวัสดีครับพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับกระผมบรรจงวงศ์ณรงค์วันนี้ เราได้นำภาพ สวยๆงามๆนะครับมาฝากสถานที่ตรงนี้นะครับก็คือสถานที่สวนภาวนา หมู่ที่สี่ตำบลห้วยกำอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับณปัจจุบันนี้การพัฒนาก้าวหน้า ไปค่อนข้างมากนะครับส่วนใหญ่เราก็จะปลูกต้นไม้หลากหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับอย่างที่พี่น้องเห็นในขณะนี้ก็คือเป็นขี้เป็นต้นขี้เหล็กนะครับที่เราปลูกไว้เป็นแนวยาวเลย นะครับเป็นร่มก็ได้เป็นอาหารก็ดีแล้วก็ส่วนฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็น สวนกล้วย จะมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับที่เราปลูกไว้ ส่วนถนนตรงนี้นะครับก็ไปมาสะดวกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นบรรดาพี่น้องก็ไป ทำบุญนะครับหรือว่าไปเที่ยว สามารถที่จะไปดู ได้นะครับบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายนะครับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม นะครับ เราปลูกต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับขวามือเนี่ยเราก็ปลูก ต้นไม้ แล้วก็ผลไม้ ไปด้วยนะครับส่วนขวามือส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็น ผลไม้หลากหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับที่เราปลูกไว้ ส่วนบริเวณตรงนี้เราก็ปลูกเช่นเดียวกันนะครับฝั่งขวามือ นู้นนะครับทาง ก็จะเป็นรถเก๋งสีแดงนะครับนั่นเป็นรถของกระผมเองนะครับได้มา เยี่ยมแล้วก็ทำบุญ แล้วก็ส่วน ด้านหน้านู้นนะครับก็จะเป็นสวนกล้วยแล้วก็จะมี ผลไม้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับที่เราปลูกไว้แล้วก็เป็นลานธรรมด้วยนะครับเป็นลานธรรมเอาไว้ปฏิบัติธรรม แล้วก็ถนนที่เราทำไว้เนี่ยนะครับเพื่อต้องการอยากจะให้พี่น้องเดิน เดินภาวนาเนาะ รอบสามร้อยหกสิบองศานะครับเราสามารถที่จะเดินได้ ในระหว่างทางนะครับข้างทางซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีต้นไม้ นะครับคลุมเป็นร่มเป็นเงาอย่างดี นะครับนี่คือบรรยากาศสวนภาวนาหมู่ที่สี่ตำบลห้วยกำ อำเภอจุนนะครับเพราะฉะนั้นบรรดาพี่น้องมีโอกาสก็ขอเรียนเชิญได้นะครับ วันนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขจากกระผมบรรจงวงศ์ณรงค์สวัสดีครับ